สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูลูกไก่บ้านนะครับ ก็จะเป็น ลูกไก่ชุดนี้นะครับ ก็อายุได้ประมาณสามวันนะครับ ก็เพิ่งออกจากตู้ฟักนะครับ ก็เอามาอยู่ในกรงอนุบาลแบบนี้นะครับ นี่ครับ สำหรับการอนุบาลนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ก็จะมี นี่ครับ ถังใส่น้ำนะครับ ถังใส่น้ำสะอาดให้เขานะครับ นะครับ ของผมลูกไก่ร้อยกว่าตัวนะครับ ก็ประมาณร้อยห้าสิบตัวนะครับ ถังน้ำผมใช้สองถังนะครับ ก็ใส่น้ำธรรมดานะครับ น้ำสะอาดธรรมดานะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมต่อไปนะครับ ก็จะเป็นหลอดไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอดไฟเซรามิกนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบวัตต์นะครับ ให้ความร้อนนะครับ ที่หนึ่งร้อยหกสิบวัตต์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโคมกบลูกไก่นะครับ แต่ หลอดนี้นะครับ ผมใช้ ประมาณร้อยวัตต์นะครับ ที่จริงถ้าตอนกลางวันนะครับ ใช้แค่ร้อยวัตต์ก็พอนะครับ ลูกไก่แรกเกิดถึงสามวันนะครับ ใช้แค่ร้อยวัตต์ก็พอนะครับ แต่ตอนกลางคืนผมใช้หลอดหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์นะครับ ใช้หลอดเดียวนะครับ ตอนนี้เปิดให้เขากินอาหารเฉยๆนะครับ ต่อมาสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือรางอาหารนะครับนะครับรางอาหารจะเป็นอาหารลูกไก่นะครับ แต่ตอนนี้ลูกไก่เขาจะเขี่ยแกลบเข้าไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเขาจิกกินเองนะครับ เดี๋ยวเขาเลือกกินเองนะครับ นี่ครับ ถาดอาหารผมก็ใช้ประมาณนี้นะครับ นะครับ ถ้าลูกไก่เขารู้สึกว่าร้อนนะครับ เขาจะถอยออกจากไฟนะครับ ถ้าเขาหนาวนะครับ ต้องการความอบอุ่นเขาก็จะมาอยู่ตรงไฟแบบนี้นะครับ นะครับเขาก็จะคุ้ยเขี่ยนะครับ ตามสัญชาตญาณของลูกไก่ ครับ ผมก็มาอนุบาลในกรงแบบนี้นะครับ ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ติดปิดลมด้านข้างนะครับ ด้านบนก็จะมีฝาปิดแบบนี้ครับ ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดปิดนะครับ ก็ทำแบบง่ายๆนะครับ เน้นลดต้นทุนนะครับ แล้วก็ใช้ได้ผลจริง ลูกไก่ชุดนี้นะครับ อายุสามวันผมก็ยังไม่ได้ทำวัคซีนอะไรนะครับ ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อนุบาลก่อนนะครับ อายุสามวันยังไม่รอดนะครับ ตอนนี้ต้องดูก่อนนะครับ ว่าจะรอดสักกี่ตัวนะครับ นะครับ ก็จะมีลูกไก่ไข่ด้วยนะครับ ตัวนี้สีสเปรดนะครับ ก็จะเป็นลูกไก่ไข่ออสตรอลอปนะครับ มาฝากไว้ วันนี้อากาศร้อนนะครับ มาถ่ายช่วงเที่ยงนะครับ ไก่เขาก็ร้อนนิดนึงนะครับ ครับ มีลูกไก่ไข่ด้วย ช่วงเที่ยงเขาก็หิวนะครับสำหรับการให้อาหารนะครับ ก็ให้เช้าสองครั้งนะครับ ช่วงเช้าผมก็จะให้เจ็ดโมงนะครับเจ็ดโมงแล้วก็ห้าโมงเช้านะครับสิบเอ็ดโมงนะครับ ช่วงบ่ายก็จะเป็นบ่ายสามนะครับ แล้วก็ช่วงหกโมงเย็นนะครับ ก็จะมาให้นะครับ ไม่ต้องให้เยอะนะครับ เขาเพิ่งหัดกินอาหารนะครับ เดี๋ยวมันจะทิ้งเฉยๆเพราะเขากินไม่หมดนะครับ ก็ไม่ต้องให้เยอะนะครับ ให้ทีละนิดนะครับ เป็นการกระตุ้นการกินอาหารนะครับ ลูกไก่เขาก็จะกินอาหารได้ดี แล้วก็กินน้ำนี่ครับ อากาศร้อนเขาก็จะกินน้ำแบบนี้ครับ นะครับ ถ้าอากาศร้อน เขาจะถอยห่างออกจากไฟนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็มาอัปเดตนะครับ ลูกไก่นะครับ เป็นลูกไก่อายุแรกเกิดถึงสามวันนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็เป็นการอัปเดตนะครับ ไม่ได้มา ทำคลิปซ้ำอะไรนะครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ นะครับ ก็ลูกไก่ชุดนี้จะส่งมอบให้ลูกค้าเมื่อทำวัคซีนแล้วนะครับ แล้วก็อายุครบ สิบสี่ วัน สอง สัปดาห์นะครับ โดย จะแบ่งในราคาตัวละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ให้เกษตรกรผู้ที่ มีอาชีพในการเลี้ยงไก่นะครับ ขุนไก่ขายนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ที่เป็นอาชีพที่สร้างรายได้นะครับ ก็รอส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ที่ สั่งจองลูกไก่เข้ามานะครับ ผมก็จัดส่งให้ตามคิวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ